สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กลับมาซ่อนลูกกบลูกเขียด ถ้าเบิ่งเด้อ ละหมานอยู่บ่ หรือมีหมาน นี่ก็หาไป ถ้ามันได้ก็จะอยู่ โอ้ย
โล 7,000.
เนี่ยมันเป็นปลา เป็นปลา เราเอกสารเลี้ยงปลา
นี่คือตัวละบาท กิโล 7,000
โอ้
อึ่งน่ะ มันพออยู่ถูก มาอยู่
ลูกกบก็ได้
น้ำมันไหล
เนาะ มันอยู่ในป่า
หวาน
เมื่อวานนี้ซ่อนทำไมเนี่ย โอโยโอโยเลย
ค้อนหายเหรอ ตัวได้ค่าไฟน้อย
โอ้เนวตัวใหญ่
ลง
โอ้เนวตัวใหญ่นี่คือที่เนวนี่ ว่านี่มีที่เนว อันนี้คือรอบแรก
ล้างเลย ล้างจับดิ ล้าง
อันนี้รอบแรก คือพวกบงออกก่อนมั้งเหรอ โอ้ โอ้ยวามรับน้องเลย วามแล้วยังไง มาเลยเลยดิ เป็นเด้เทมาซ้อนกัน แนวกินบ้านเฮา แซ่บ ว้าวพวงกระหลาย ฮะมันลงดิน โอ้มีได้ดอก นอกจากเฮาเตอร์มันเท่านั้นล่ะ
บาดหมกไปโหลด
เออ
เยี่ยมบาด
แมนแมน
เห็นหมอหก ลาสักลาสัตว์ ไปเดือนละเป็นหมื่นไม่ได้
น้องฟ้านี้แบบ ไปเลยเนาะ รอบสองเด้อดินะ เออ จังหวะมึงนี่ห้องถึงๆอยู่นี่นะ
กินกุ้งเทศไปสบาย
เออ ยุคโควิดจะต้องกินแนวนี้ละ
ร้านไปตลาด
มันมีได้เงิน
เกือบจะบิด
มีได้เงินซื้อหากินแนวนี้ละ เออ
พ่อ
โอ้ยมันคงแบบ
โอ้เดี๋ยวเรา
เพิ่ม
ว่า
โอ้ย โอ้ยหลายได้หน้าเป็นหน้าอยู่ ลูกกระปาด อันค้าหนองซ้ายน่ะ คือที่เลย สลัดสเตอร์สหน้า สเตอร์ สหน้า นี้สขวัญ พากบที่พาไปคาดนอง
มันก็ใช่ เรื่องหลายเนาะ ร้านเนี่ยยางแข็งนะ นี่นะ ที่ไม้กระเทิมนี่ แต่ก็ใต้ล้างเนี่ยยางยังทำเลย
โอ้ เราเอาได้บอมเฮาอันนี้ไปแล้ว เขาป่าพระบงไปแล้ว เยอะทั้งหมดรอนี้ ทางป่าพระบง เวอร์วังอลังการ เมื่อวานนี้ซ้อนน่ะแม่น่ะ มันเอาผ้าเอาล้องกลาง
เออไปกับน้องสาว ไปเป็นไง อ๋อเราอยู่ฐานอยู่ได้สอง ลูกกับปาด
ลูกน้องนี่ก็เอา
เธอนอน
แสนล้านตัว
ตัวยาลูกหู เอาพอ เรียกว่าได้เวเลย มันเป็นพัทยาเป็นเวนะ นี่บอกชอบไหมเงาะ
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวสักนี้ก็เดี๋ยวไปเห็นเดี๋ยวตอนใส่ขี้เด้อ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการบีบขี้ ก็คือ
กินอยู่บ่
ตัวน้อยๆนี่ก็เอาใส่แยงแล้วก็เข่งไปเลยแล้วก็นี่นะคะ
เคยกิน
บีบประมาณนี้ค่ะตัวใหญ่กัน
อันนี้แหละไปสิดูกิน
อันนี้ก็ขี้มันนะคะไอ้เหี้ยทีมเลยเฮาไม่กินนี่ก็มาแนะนำวัตถุดิบนะคะ
ฮะ
ที่ใช้ในการปรุงแกงลูกกบลูกเขดค่ะมาเบิ่งนะคะ ก็มีพริกนะคะ หอมแดงกระเทียมตะไคร้ แล้วก็อันเบอร์มะขามอ่อนผักอีตู้ แล้วก็เบอร์ผักคำพูค่ะ แล้วก็ ปลาแดะเฮาค่ะ แล้วก็วัตถุดิบหลักนะคะ ลูกกบลูกเกดอาทิตย์น้อยๆนี่นะมีแมนเหอะเลยค่ะ แบ่งเอาน้ำอายน้อยหนึงค่ะ อันเคิงคู่นะคะ พอได้กินค่ะ ค่ะก็เอามะคิดลงไปก่อนนะคะ มะคิดลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ กระเทียมหอมแดงตามเลยนะคะ โอ้ยกระหมุนเถอะเนาะ ต่ำค่ะวันนี้ แล้วก็ตำเบอร์ผักกำพูเข้าไปนำค่ะ อันนี้สูตรอันนี้สูตรหนึ่งนะคะมีคือบ้านคือเมืองเขาค่ะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินค่ะ มันได้สับนี้ค่ะ ตำเครื่องแรกแล้วนะคะ ก็เอาลูกเขตนะคะ เทลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็เอาหัวซิเคอร์ลงไปค่ะ เบอร์มะขามอ่อนค่ะ ตามลงไปนะคะ แล้วก็เครื่องที่เราตำนะคะ เอาลงไปค่ะ โอ้ยฟังจากเสียงควานโซกับเป็นแสบแล้วค่ะ นั่นนะ ค่ะน้ำปลาแดกลงไปเลยค่ะมีต้องเอสมาเลยหลายค่ะซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วค่ะ พออีตู้นะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ขลุ่นจักหน้อยค่ะ คนหาเดี๋ยวจักหน้อยค่ะไม่ต้องเสื้อน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำลูกเทศมันจะอ้อ นี่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแกงที่จะซุกแล้วนะคะ พร้อมกินแล้วค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ค่ะนั่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นคลิปแรกของสาวภูไทพาเพลินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ